หุ้นซิ่งสำหรับสายขุดบิตคอยน์หุ้นลวกๆวันนี้ IREN Limited ตัวย่อ IREN IREN นะครับเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหมืองขุดบิตคอยน์และ Data Center โดยใช้พลังงานทดแทน 100% รายได้หลักมาจากกิจกรรมการขุดบิตคอยน์และก็การให้บริการ AI Cloud โดยบริษัทจะให้บริการประมวลผลผ่าน GPU สำหรับงานด้าน AI แล้วก็ Data Center ครับ จุดเด่นคือบริษัทใช้พลังงานหมุนเวียน 100% ในการขุดบิตคอยน์ซึ่งช่วยลดต้นทุนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในด้านความยั่งยืน บริษัทเองมีการพัฒนาและบริหารจัดการศูนย์ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว มีการขยายกำลังการขุดและจำนวนเครื่องขุดอย่างต่อเนื่อง ความเสี่ยงคือราคาบิตคอยน์ที่ผันผวน รายได้ของบริษัทขึ้นอยู่กับราคาบิตคอยน์เป็นหลัก หากราคาบิตคอยน์ตกต่ำก็จะส่งผลกระทบต่อรายได้และกำไรครับ นอกจากนั้นอุตสาหกรรมเหมืองขุดบิตคอยน์ก็ยังมีการแข่งขันกันสูง มีผู้เล่นหลายรายที่เข้ามาในตลาด การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีก็อาจจะทำให้มีผลกระทบต่อธุรกิจของบริษัทได้เช่นกัน คู่แข่งมีใครบ้าง คู่แข่งก็มี Riot Platform มี Marathon Digital Holding Clean Spark Hut 8 Mining สำหรับแนวโน้มการเติบโตของ IREN นะครับขึ้นอยู่กับราคาบิตคอยน์หากราคาบิตคอยน์มีแนวโน้มสูงขึ้นก็จะเป็นผลดีต่อรายได้ของบริษัท อีกทั้งแนวโน้มการใช้พลังงานสะอาดในการขุดบิตคอยน์กำลังเป็นที่นิยม ซึ่งก็เป็นจุดแข็งของ IREN ด้วยเช่นกัน ผลตอบแทนเปรียบเทียบกับดัชนี S&P 500 นะครับ ผลตอบแทน 1 ปี IREN ทำได้ 210.8% S&P 500 ทำได้ 15.53% ผลตอบแทน 3 ปีย้อนหลัง IREN ทำได้ 470.69% S&P 500 ทำได้ 60.28%
ผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีนะครับ ติดลบ 5.43% S&P 500 ทำได้ 84.16%
ก็จะเห็นว่า IREN เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าดัชนี S&P 500 ในระยะสั้นกับระยะกลางนะครับ ส่วนในระยะยาวยังแพ้ดัชนีอยู่ เราสรุปแบบลวกๆมาให้แล้ว อย่าลืมเอาไปศึกษาทำการบ้านต่อกันด้วยนะครับ